เอาเลยครับสวัสดี คุณผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้อยู่ใน รถตู้ที่กำลังเดินทางไปจังหวัด สงขลาอำเภอหาดใหญ่ ก็ขอสวัสดีทุกคนที่เราชมนะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนนราธิวาสครับ
สึนามิ
ครับผม
ก็ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นครับก็วันนี้เราจะเดินทางไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับซึ่งไปแข่งที่งานศิลปหัตถกรรมครับ
อำเภอสงขลาจังหวัดหาดใหญ่
วันนี้ก็รถออก 10 โมงครับตอนนี้ก็ 9:30 นแล้วครับก็
ก็เดี๋ยวก็ค่อยไปเจอกันที่รถอีกทีนะครับ ตัดคลิปชึบสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในรถตู้ที่กำลังเดินทางไป อำเภอสงขลาจังหวัดหาดใหญ่ครับก็ตอนนี้ระยะเวลาเป็น
เดี๋ยวพูดผิดเหรอ
อำเภอสงขลาจังหวัดหาดใหญ่ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่ใน รถตู้ที่กำลังเดินทางไปจังหวัด สงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับตอนนี้เป็นเวลา 10:30 นครับ แล้วก็เราได้คาดว่าเราได้ไปถึง อำเภอหาดใหญ่ในเวลาประมาณ บ่ายโมงครับ ไปต่อดิ
แล้วไงต่อ
สปอนเซอร์ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย โอเล่ครับ
โอเล่อ๋อโอเล่โอเค โอเล่โอเล่โอเล่โอ
เปรี้ยวอมหวานอร่อยมีประโยชน์ได้สารสกัดจากทะเล
เล่
ครับ
โอเล่ไม่เกิดทะเลไอ้สัตว์ทะเลแดง
ครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวตัดไปเป็นช่วงที่ถึงจังหวัด สงขลาอำเภอหาดใหญ่แล้วครับครับ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้อยู่ใน รถตู้ที่กำลังเดินทางไปจังหวัด สงขลาอำเภอหาดใหญ่
เวลา
ก็สวัสดีด้วยนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้ถึงที่พักเรียบร้อย
ที่พัก
ที่พักของพวกผมแล้วนะ
แล้วครับ
ท
ครับผม
ี่พักของพวกเราคือนี่ระดับ5ดาวบวกครับ
เนี่ย
ต้อง 5 ดาวบวก
นี่ครับ
ครับผม
ต้อง 5ดาวบวก
ครับ เนี่ยเป็นโรงแรม อะไรนะ
ขนาดย่อม เฮ้ยโรงแรมชั้นหนึ่งของ อำเภอหาดใหญ่เฮ้ยจังหวัดหาดใหญ่
อันนี้เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนตรงนี้นะ4 คน
ใช่
นะเราจะนอนแนวนี้
ครับแล้วก็หลังคาอีกสองครับ
นี่ครับ
เป็นโรงแรมอันดับหนึ่งนะฮะ
หลังคาเนี่ยไว้สำหรับ
อันนี้ก็มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับผม
ดูดาว
เนี่ยมีชั้นใต้ดินด้วย
ชั้นใต้ดินนะครับพรีเมียมสุดๆครับ
นะครับผมแม่ รู้สุดๆนะครับ
หลังคาเนี่ยเอาไว้สำหรับดูดาวดูมีรูให้ดูด้วย
ใช่
อันนี้โรงอาหารใช่ไหมเนี่ยโรงอาหารใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยโรงอาหาร
ใช่มีที่นั่งเรียงกินกันครับ
ห้องอาหาร
เขาเรียกว่าห้องอาหาร
โรงอาหาร
ภัตตาคาร
ภัตตาคารขอโทษครับขอโทษครับ
ภัตตาคารเลย
นี่แต่ร้านค้าเต็มเลย
ก็เดี๋ยวจะมีเชฟงูกับเช
นี่นะครับมีแก้วพร้อมนะครับแก้วพร้อม
ฟหลายอย่างเข้ามา
แก้วพร้อม
ครับก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่กันแล้วเรียบร้อยนะครับว่า เป็นเวลาตอนนี้ก็ 2:30 นครับตอนนี้ก็
ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะฮะ
ไอ้สันหนุนเฟรมไอ้เหี้ย
มาเดินเล่นครับเพิ่งเดินได้แป๊บเดียวเองครับยังไม่รู้จะทำอะไรเลยครับ หนังน่าจะดูพรุ่งนี้ครับ
ใช่ค่อยเบรกออกใหม่
กูว่าหนังแม่งไม่ได้ดูแน่
พรุ่งนี้
กูก็มีลางสังหรณ์เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวไปหาร้าน ข้าวกิน กัน
เดินเล่นกันอีกสักพักหนึ่งก็แล้วกัน
ใคร นะ
ก็
ตัดเลย เดี๋ยว ไป อยู่ตอนนี้อยู่ที่ KFC ไอเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะฮะ แดกข้าวไก่ spicy lemon หมดแล้วครับกับเพื่อนๆ หลายคน ก็ สำหรับทุกมื้อในการเดินทางครั้งนี้นะ3 วันนะต้องขอขอบคุณโรงเรียนนราธิวาสนะที่ ได้มอบเบี้ยเลี้ยงให้ เด็กๆทุกคนเลยนะเป็นจำนวนเงิน480 บาท
ภาษีกู
เอ้ย480 บาท
ไม่เป็นชื่อ
โคตรเทพ ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนที่ให้เงินพวกกูไว้แดก
แล้วก็ไก่ที่ให้เรากิน
ก็ เดี๋ยวก็ไปเดินเที่ยวกันต่อละ ที่
ดันซะตกใจเลย
เห็นปะ เห็นปะ
นะฮะตอนนี้
มันจะซื้อจริงๆเหรอวะไอ้เหี้ย900 กว่า
<laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ ในเซ็นทรัลเฟสนะแล้วเรามาทั้งที่เราจะไม่มีช่วงนี้เป็นไปไม่ได้ครับช่วง ส่องสาว
นะครับผม
กูเกลียดกลิ่นนี้ว่ะกลิ่นแม่ง
เดี๋ยว รอเราจะเดินสวนแก๊งไหนแก๊งไหน รักคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้เป็นไงคนนี้เป็นไง
คนที่นั่งอยู่เยอะเลย
โอ
คน้จีนทั้งนั้น
นี่คนจีนคนจีน
คนนี้ก็เตี้ย
นี่ครับมาแล้วครับสามตัว
คิดเบานะ ที่ไม่ใช่นี่หว่าคน
รัดคนข้างหน้าว่าไงว่าไง
โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริง
ไม่ใหญ่แค่ตูดนะ
ใหญ่ทั้งตัวไอ้เหี้ย เห็นแล้วขน
แก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งนี้
ไม่สวย
ก็พวกกูเดินผ่านกันแล้วไม่ใช่เหรอที่หน้าร้านหนังสือเปล่าวะ
ตรงนี้เหรอ
คนนี้
แต่ผิวขาวสูงดิ
เขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินหรอก ขาวสูงเฉยๆ
หรือได้ยิน
รัดเห็นตรงนู้นไหมเห็นตรงนู้นไหม
ไหนน่ะ สัตว์ถามกูถึงตรงนี้มันถึงตรงนี้ ไปดูของแต่ง
นั่นไงเดลิควีนเจอแล้ว
Holy fucking god ไม่เคยมีใครไม่มีใครมาถ่ายแล้วนะ
เออตรงอื่นเขาถ่ายกันเยอะแยะเลยนะเว้ยแต่ตรงนี้ทำไมไม่มีใครถ่าย เด็กเด็กเล่นอยู่ข้างล่างหมด
พี่ไม่เป็นนางเงือกดิ
ไม่เอาอ่ะเฮียนางเงือกเลย
น้องพีม mermaid
นางเงือก นางเงือก
พี่หมุด ไอ้น้องหมุด
น้องมุดดิ
โอ้ไม่ทันถ่ายไม่ทัน
เอสัตว์
ถ่ายไม่ทัน โหเลยวะ
เจลแล้ว
ลัดเจออีกคนแล้ว แน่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 
ไม่ไหววะ
ยืน
นี่คืออร่อย
เปิดหน้าขาด้วย
สงสารรองเท้า สงสารรองเท้าแม่งไหม
เดี๋ยวแล้ว โอ้ โห
ที่นั่งอยู่
นั่งอยู่นั่งอยู่ กระเทยชัวร์ กระเทยแน่นอนที่นั่งอยู่เมื่อกี้
พ่อกูน่ารักจังวะ
ที่นั่งอยู่เมื่อกี้คิดว่าผู้หญิงหรือกระเทย
ฮะ คนที่นั่งหรือคนที่เพิ่งนั่ง
คนที่นั่ง
โยชิกู
คนที่นั่ง
นั่นดิอุ้ยเมื่อกี้ไม่กล้าดูใช่กลัวเขามองเกิน
กระเทยแน่นอน
เดี๋ยวดูกันอีกรอบนึงครับกูขอชิมครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่
ครับสวัสดีครับ
รีสอร์ทชื่ออะไรครับ
ปลายตะวันนะครับผม
ตะวันครับ
ตอนนี้เวลากี่โมงครับ
ตอนนี้เป็น 5:10 น.ครับตอนนี้ก็
เที่ยงคืน
ครับ
อยู่
ไม่เคยตบมุกกูเลย
ในป่าลึกครับ
ดูรีสอร์ทครับนี่ครับรีสอร์ทที่พวกเรามาพักนะแต่ บรรยากาศก็ได้นะแต่แม่งอยู่ลึก
อยู่ในป่าในเขานะฮะมันไกล
แม่งอยู่ลึกไปหน่อยอะ
มันเป็นรีสอร์ทสไตล์บาหลี
เกิน
อาจารย์บอกว่ารีสอร์ทอยู่ในเมืองครับ
นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้ว
นี่คือในเมืองนะครับ
นอกเมือง
อ๋อเขียวขจีหมดเลย
เมืองนอกเราอยู่ในเมืองนอกอะ
เรามาดูในห้องดีกว่าครับ รีวิว กล้องนำดิ
ก็จะมีเป็นตัว ถังดับเพลิงอยู่หน้าห้องนะครับ
เข้าไปนะห้องก็จะมี
<laughs> และมีรูปภาพปลุกเร้าอารมณ์
ไอ้
สำหรับผู้สวีทนะฮะก็เป็นสอง
ก็
เตียงเดี่ยว
คือห้องหนึ่งจะพักกัน3คนใช่ไหมครับอีกคนหนึ่งก็นอนตรงเนี้ย
ถ่ายไปที่ภาพปลุกเร้าอารมณ์
ไม่มันสี่คน
แล้วมีภาพ
มัน
ภาพปลุกเร้าอารมณ์
เราอารมณ์
ประจำนมมึง
แล้วมาดูห้องน้ำครับมาส่วนของห้องน้ำกล้องน้ำ
เฮ้ยทำไม ประตูมันเปิดนะครับผมเริ่มสงสัยแล้วว่ามีคนเข้า
ของเรา
น้องรับฉันรับ
มาก่อนไหม
ห้องน้ำ
ไม่ไหว
เฮ้ยห้องน้ำไม่ว่าง
เฮ้ย
ไม่ว่าง
ทำอะไรมันทำอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้เราเจอ
ล้างครับ
สิ่งไม่คาดคิดแล้วครับ นวัตกรรมใหม่ครับ ประตูห้องน้ำครับผม มันไม่มีที่ล็อกครับ คือพอผมเริ่มคิดแล้วเว้ยว่า มันเป็นโรงแรมไม่ใช่โรงแรมพักครับ มันเป็นโรงแรมแบบเอาไว้สำหรับคู่รักมา จิดึบจิดึบ
เป็นรีสอร์ทที่ epic มากครับ
ซึ่ง ก็ที่เห็น ไอหงไอห่านหรือที่อะไรหัวใจเมื่อกี้ครับ
กูทับไปแล้ว
เละแล้ว
ทำไว้หัวใจแบบนั้น เนี่ย
แล้วดูคือมีไฟสีส้มนี่คือมันเขาบอกว่ามันเป็นไฟสี
อย่าโอ้ยสัตว์
ไฟสีส้ม
แล้ว
มีไว้บิวอารมณ์ชัดอะ
เนี่ยเสียงมัน จิดึบจิดึบแน่นอนจังหวะนี้
จิดึบกันแล้วครับ
ทำลองขยับนั่นเลยครับ
นะครับที่มากกว่าประตูที่แม่งล็อกไม่ได้แล้วนะครับ เราก็มาเจอไอ้นี่ครับ คือคิดว่าเป็นแชมพูหรือสบู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณอ่านครับ <laughs> ซึ่งทำให้เราทราบได้ว่า รีสอร์ทที่นี้เป็นรีสอร์ทสำหรับโจ๊ะพึมพึมแน่แท้แน่นอนนะครับ อย่างเช่น อย่างนี้เลยครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องนะพี่ป๋องเดี๋ยวผมจะประสบการณ์ขนลุกนะพี่ป๋องขนลุกจริงๆเลย คือวันนั้นเนี่ยผมไปบิ๊กซีไงไปกับเพื่อน แล้ววันนั้นเนี่ยผมนี่ไปซื้อหนังสือ พอซื้อหนังสือเสร็จเนี่ยผมกำลังจะออกจากห้างไง ทีนี้ผมหันไปเห็นเว้ย คุณป้าขายนาฬิกาอยู่ ผมสนใจอยากลองให้เล่นนะเลยไปลองกับเพื่อนมัน กะจะลองเล่นนะใส่ปุ๊บใส่ไปใส่มาป้าบอกให้ลองได้โอเคงั้นลองใส่เฮ้ยแม่งหักว่ะ เฮ้ย อึ้งใช่ไหม มันหักว่ะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ เราคือผมกับเพื่อนนี่น่าซีดเลยนะกลัวกลัวกลัวมากตรงนั้นนี่แบบขนลุกเลยอยากจะวิ่งออกนะแล้วเพื่อนผมเนี่ยบอกให้แบบเฮ้ยภูมิมึงวางไว้มึงวางไว้เนี่ยแล้วมึงเดินออกมาเลยเนี่ยเดินไปทีนี้เนี่ยผมกับเพื่อนน่ะเลยรีบเดินออกมาจากห้างนะด้วยกลัวไงกลัวไงมันหลอกหลอนเรามานาฬิกาตรงนั้นเนี่ยใช่ไหม ทีนี้พอเราเดินจากห้างเว้ยผมเนี่ยหันไปเห็นเว้ย คุณป้าเว้ยเฮ้ยเดินตามมา เฮ้ยผมนี่แบบโหนี่ผมนี่แทบจะก้มไหว้เลย หากคุณป้ามาปุ๊บเรียกผมกลับไปที่ร้านเว้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะดูดิผมกับเพื่อนนี่ กลัวขนลุกหมดแล้วเนี่ย แล้วก็
เขาเรียกกลับไปทำอะไรมั้ง
พอเดินไปเนี่ยเขา คุณป้าเนี่ยบอกนะว่าเนี่ยทำนาฬิกาพังอ่ะอย่าเดินหนีได้ไหมฮะมันไม่ได้เนี่ยต้องซื้อเรือนใหม่เลยเห็นไหม100ต้องซื้อเรือนใหม่อันนี้เดี๋ยวป้าซ่อมไม่ได้นะเดี๋ยวป้าไปเปลี่ยน เห็นไหมผมกับเพื่อนที่ยิ่งกลัวเลย ยิ่งแบบโอ้โห นี่เราต้องเสียบุคคลสำคัญไป ผมต้องเสียแบงค์ร้อยไป มัน ซาบซึ้งอ่ะ ผมต้องเสียแบงค์ร้อยอ่ะ ผมต้องจ่ายแบงค์ร้อยให้เขาอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ใช่อ่ะ มัน แบงค์ร้อยอ่ะพี่ พี่ป๋องคิดดูดิ มัน ผมเสียแบงค์ร้อยกับไอ้ต้มตุ๋นมืออาชีพแบบ
มือวาย
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่บนรถตู้อีกเช่นเคยนะ ตอนนี้เวลา 6:52 นาที
ครับ ตื่นตั้งแต่ตี 5
ใช่แต่ก็หลับ ไปต่อ ก็เพิ่งตื่นมาอาบน้ำอะไรกัน
ตอน6 โมง
ใช่แล้วตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวหรือเปล่า
ไปกินข้าวหรือไปแข่งเลยก็ยังไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ชีวิตจะทำอะไรเนี่ย
คือตอนไปแข่งนะว่าตอนไปแข่งนี้เราจะย่อยข้าวไม่ทันแน่นอน
คือ
เราต้องไปย่อยตอนแข่ง
มีกลุ่มคือกลุ่มตากล้องเนี่ยแข่ง8 โมงแล้วกลุ่มผมก็แข่ง9 โมง
แล้วกลุ่มตากล้องนี่ตื่นสายสุดด้วยนะแข่ง8 โมงแหม่
ชิวชิว
ชิวชิว
ชิวมากเลยพวก
ไปเคาะประตูไม่ตื่น
คือตื่นมาตี 5เว้ยแล้วดู7 นาทีอ่ะอีก15เลย
คืออยากจะบอกว่าห้องของไอ้เสื้อเทาเนี่ยครับถ่ายภาพมาไว้ครับถ่ายหน้ามาไว้มันไม่ล็อกประตูห้องครับ
แล้วยังไงครับ
คือตอนแรกผมคิดว่ามันล็อกประตูผมก็เลยเคาะเต็มที่ครับตอน6 โมงผมเปิดไปปุ๊บโอ้โห
เป็นไงด้านในห้อง
ล็อกกูตื่นมาล็อก
ตื่นมาล็อก
อ๋อมึงตื่นมาล็อกใช่ไหมเออดีมากดีมาก
ไม่แล้วเป็นไงห้องกูอ่ะ
คือเห็นนอนกับอานัทอยู่สองคนนอนกุ้งกิ้งกันอยู่ครับ
ต่อไม่หวังเมื่อวานไอ้เมื่อคืน
ก็ เดี๋ยวก็ต้องไปแข่งกันแล้ว8 โมงก็
เดี๋ยวถ่ายตอนแข่งให้ดูเลย ลักลอบพากล้องเข้าไป
ที่ก็ไหนไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว
ไม่น่าสองคนไม่น่าจะเล่นขนาด
อันนี้น่าจะไปกินข้าวเลย ก็เพิ่งออกจากรีสอร์ทอ่ะแต่ละคนชิวๆเตรียมไปแข่งกัน
เตรียมตัวมาอย่างดีครับ เมื่อคืนนอนเล่น
เมื่อคืนแต่ละคนนี่เที่ยงคืน งั้น
เออถามจริงหลังเที่ยงคืนได้ยินเสียงอะไรแปลก
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ในสนามแข่งขันโรงเรียนอะไรนะคะ
หาดใหญ่
รัชประชาอะไรสันสรร
ประชา
สันสรรเนี่ยไม่รู้
โรงเรียนนั่นแหละโรงเรียนนั่นแหละเดี๋ยวก็ไปเจอ
ครับผม
ก็สภาพโรงเรียนสวย
ดูดีดูดีใช่ได้
ก็ ก็กว้างกว่านอท
คือถามว่าทำไมมาอัดคลิปเข้างานไม่ได้ครับอาจารย์ยังไม่มา
คืออาจารย์บอกให้พวกกูมาแต่เช้าอาจารย์แวะแต่
ก็กูบอกแล้ว ลงไปเอาก่อนไหมของไอ้เชี่ยหวังบอกเฮ้ยไม่ทันแล้วออกมาขนาดนี้
มึงออกไม่
จอดอะจอดได้ครับ ออกไม่ถึง3 เมตร ออกได้ แต่แม่งพูดงั้นไง ช่างแม่งไง
ไม่คือเนี่ยถ้าเราแพ้เพราะอาจารย์มาสายนี่โอ้โห
มันไม่ได้แพ้เพราะอาจารย์มาสายหรอกแพ้เพราะพวกเราไม่ลงไปเอาดิแหละ
เออ
แต่งานกูใส่รถไม่ได้
ตอน
อย่าเพิ่งโทษคนอื่นโทษตัวเองก่อน
ไม่มีอะไรทำก็ว่าจะไปเดินเล่น ดูสภาพโรงเรียนเขาอะไรอย่างงี้
ว่ามันกับนอทอมันแตกต่างกันเยอะไหมอาจจะเยอะอยู่นะ
ดูแค่
โอ้โหด้านหลังด้านหลัง ย่าโอ้ย่า เฮ้ยนอนไปนัดนอนกิ้งเลยนอนกิ้ง
เป็นยาวอ่ะนี่
กิ้งเลยกูเห็นด้วย
เฮ้ยนี่มันย่าโรงเรียนอะไรนะ รัชสันนุสัน
เก็บเก็บแม่งเก็บ
เก็บกลับบ้านกลับบ้าน
ย่าโรงเรียนของเขา
ย่าหาดใหญ่นะเว้ยนาราไม่มีย่าหาดใหญ่
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้ก็
5:10
ใช่แป๊บเดียวเองแข่งแป๊บ
มาแข่งแป๊บเดียวดูดิเนี่ยยังเช้าเลย
ตื่นกี่โมงตื่นกี่โมง
ตื่น6 โมงเช้า
ตี 5
มาแข่งมาถึงลง7:30
ใช่มา7:30แล้วก็แข่ง9 โมงเนี่ยแป๊บเดียวเอง5:30แล้วเนี่ย
5:30
ไม่รู้รอกลุ่มไหนรู้สึกกลุ่มตากล้องเหรอ
นั่นดิกลุ่มไหนวะ
แม่งนานชิบหายเลยไอ้ตากล้องอ่ะแม่งนั่งรอตั้งนาน
เนี่ย
โอ้คุณก็ดอย
นั่งรอประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้มั้ย
ต้องให้โทนี่สตาร์มาช่วย
ถ้าถามว่าได้ติด top 3 ไหมเนี่ยโอ้โหนี่
top three ครับ top three top
คำถามกรรมการนี่
สุดๆเลย
คำถามกรรมการนี่โคตรหยาบ หยาบมากเลย
อยากต่อยหน้าแม่ง
กรรมการแหลมคมมาก
ใช่
เชื่อกับไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นแหละ
คือถาม
เครื่องรดน้ำอ่ะ
ตอบไม่ได้งานหยาบมาก
หน้าเขาอยู่ไหนอะ
แน่เดี๋ยวจะไปรับ2ตัวที่เพิ่งมาวันนี้ก็คือทลิตกับน้องภพ
ตัวเอก
ตัวเอกใช่
ผู้บ่าวของคนนั้น
คู่เอกจะแข่งพรุ่งนี้
เดี๋ยวไปกินข้าวที่เป็น
อีกแล้วเหรอเกรงใจเงินในกระเป๋า
ดูหนังด้วยดูหนังด้วยพอยเบรกวันนี้เดี๋ยวตัดไปที่ห้างอีกที
แล้ว
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่แล้วนะ ซึ่งตอนแรกเราวางแผนกันมาว่าจะมาดูพอยเบรกกันนะฮะแต่ว่า เกิดอะไรขึ้นครับ
รถติด
ใช่รถ
เสียสตาร์ทไม่ติดครับ
ก็เลยทำให้เกิดการมาช้า
ก็ไม่ใช่ในเกียวโฟทีครับ
แต่มันกินข้าวเดียว ก็เลยมากินข้าวแล้วก็เดินวน แล่นไปทั่ว
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณเวลา
3 ทุ่ม 10 นาที
ใช่ซึ่งรออาจารย์มาที่รถครับอาจารย์นัด
เดี๋ยวว่าอาจารย์มาที่รถเลยครับยังหารถไม่เจอครับรถอยู่เนี่ย
รถอยู่นี่
เอาขับรถ
ตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่นะฮะตอนนี้ก็ เช็คเอาท์ออกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เราเมื่อวานลืมแนะนำสองตัวที่เพิ่งมาใหม่เมื่อวาน
สมาชิกใหม่
นี่
หัวดูนี่หัวโต
หัวโตแนะนำตัว
หน้าทางนี้หน่อยครับ หลัง
นี่
ด้านหลังซูมดู
สวัสดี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 กล้องหน่อย
ครับ
biker ของแก๊ง
ก็ตอนนี้คือเมื่อวานที่ไปดูหนังอ่ะแม่งกดดูไปช้า
อุตส่าห์โพสต์ลงเฟซ
ไปเร็วแล้วแต่รถติด
เราก็เลยจะไปดูใหม่วันนี้ไปล้างแค้น
ไปดูใหม่ไม่ได้ดูหนังใช่ไหมครับ
ไปดูใหม่
ก็ประมาณนั้น
ประมาณ
ใหม่
ก็
ใหม่เทมปุระ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงเกือบ
เกือบ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
เจออีกทีสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊ม NGV ของปตทนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางกลับนาราแล้ว มีอะไร ใครจะพูดอะไร
งานนี้หมดตูดครับ ไม่เหลือเลยตัง
จริง
ว่าเป็นการเที่ยวที่มาดูหนังแล้วหนังไม่สนุก
ครับ ตังแม่ง
รู้สึกเสียสอง
ละลายหาย
ตอนมาถึงแรกๆนี่คือมหาเศรษฐี
หาสาระไม่ได้
ใช่
ตอนนี้คือยาจกไม่มีเงินจะแดกไม่มีอะไรจะแดกแล้ว
ไปเซเว่นยังยืมตังค์เพื่อน
ก็
ก็ถ้าถามว่าโครงการแข่งยังไงบ้างอย่าถามนะพูดคำหยาบอย่าถามเรานะครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ก็ยังไงก็ช่วย ไว้อะไรแก่เงินของพวกกระผมด้วยนะครับ
ไว้อะไรแก่โครงงานเราด้วย
ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรจริงๆแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ
มาละ
ไปแล้ว
แบบ ครับซึ้งตึงใจกับคลิปนี้แหละ
ไม่เจอไก่
แข่งขันแข่งขันเหรอ
แข่งขันไม่เจอไก่
เสียดายมากมารอบนี้
ไปแข่งขันแต่ไม่เจอไก่ เราอะไรขายอันนี้นะ คือเราไม่สามารถเก็บภาพวิดีโอทั้งหมดไว้ได้ก็ มีหลายอย่างที่แบบน่าสนใจแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าเมมมันน้อย น้อยไม่เหลือ
โทรศัพท์ที่ถ่ายก็เป็นของ ควายด้วยครับ
ใช่เนี่ยตากล้องเนี่ยตากล้อง
หล่อครับหล่อวันนี้โสดครับจีบได้ครับ
ตากล้องถ่ายรูปได้เยี่ยมมากเลยมือไม่นิ่งเลยอ่ะมืออย่างนี้ตลอดตากล้อง
สุดท้ายแล้ว
โสดจีบได้รวยครับ
สุดท้ายนี้แล้วคือใคร ชอบคลิปก็กดไลค์กด subscribe ด้านล่าง
ใครไม่ชอบก็กดเหมือนกันนะฮะ
ตรงไหน
กดไปก่อนไหนตรงนี้เหรอ
ขอขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงคลิปนี้ครับ
มีคนติดตาม
คุณกดด้วยเหรอ
ยังไม่มีคลิปแรก ก็
ไป ตัดได้เลย
บายบาย
ตัดได้เลยบาย
สาวที่เต็มเฟซเยอะนะสวยๆอ่ะ
จบ